สวัสดีค่ะ ออมจาก Facebook แล้วก็ YouTube Always AOM นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาตามสัญญานะคะ หลังจากที่เรายื้ออยู่นานมากหลายเดือนมากๆนะคะ ที่บอกว่าจะทำคลิป skincare routine คือออมก็มีการลอง Skincare ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ พอจะหยิบมาทำหยิบมาทำปุ๊บตัวนั้นหมดลองตัวนี้ใหม่ แล้วมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรเงี้ยก็กลัวคนจะแบบงงนะคะ ว่าตกลงใช้อะไรกันแน่มันไม่เห็นเป็น routine เราจริง ๆ เลย และคลิปนี้นะคะ มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่มันขึ้นปีใหม่พอดี หมดปี 2018 พอดี ก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละรวบรวมทั้งหมดมาพูดในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มตัวแรกกันนะคะ เดี๋ยวออมจะบอกสภาพผิวของออมก่อนว่าออมเนี่ยเป็นคนผิวแห้งมาก บวกกับเป็นคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ คือถ้าเกิดใช้อะไรผิดสำแดงนิดหน่อยแบบน้ำหอมเยอะๆหรือแอลกอฮอล์เยอะๆอะไรเงี้ย อาการแรกเลยคือมันจะขึ้นเป็นจ้ำๆแดงๆตรงนี้แบบชัดกว่าเดิม คือถ้าเกิดออมหน้าสดอ่ะมันก็จะมีจ้ำๆแดงๆตรงนี้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีความผิดปกติ เพราะ Skincare มันก็จะนูนเป็นเม็ดๆขึ้นมาได้ง่ายกว่าปกติอะไรอย่างนี้นะคะ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวออมจะไล่ไปตั้งแต่เช็ดเครื่องสำอางล้างหน้าทาลงอะไรเป็น step step ไปเลยนะ ตัวแรกนะคะที่เช็ดเครื่องสำอางก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ L'oreal Gentle Makeup Eye and Lip Remover นะคะ ตัวนี้นับขวดไม่ถ้วนแล้วตั้งแต่สมัยเริ่มแต่งหน้าใหม่ๆ มีการลองมาหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมาจบที่ตัวนี้แล้วก็ซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำมาตลอด ตัวนี้ล้างเครื่องสำอางออกแบบหมดจดมาก ล้างออกง่ายมาก แล้วก็ปิดแช่ทิ้งไว้ที่ตา มันจะมีบางส่วนที่แบบ oil มันเข้าตาอะไรเงี้ย ก็ไม่แสบตา และเช็ดปากไม่ขมนะคะ ถ้าเราเอา cleansing water ที่เป็นเช็ดผิวหน้าค่ะ มาเช็ดปากอะมันจะขม แต่ตัวนี้ไม่ขมนะคะ ราคา 289 บาทหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไป ต่อมาที่ Makeup Remover นะคะ ออมใช้เป็นแบบน้ำนะ Faith in Face truly watery cleansing water นะคะ packaging เขาจะมาเป็นแบบนี้นะคะ ซื้อ 1 แถม 1 ที่วัตสัน ปกติขวดหนึ่งมันจะ 350 หรือ 69 ประมาณเนี้ย แล้วทีนี้มันซื้อ 1 แถม 1 ก็ตกแบบขวดละ100กว่าบาทเอง ออมก็จะซื้อมาช่วงแถมนั่นแหละค่ะ แล้วก็เอามาแบ่งใส่ขวดเล็ก ซึ่งเมื่อก่อนอะ packaging เขาจะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าฝาเขาจะเป็นแบบเปิดปิดอะสีชมพูนะคะ โดยที่ฝาที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้ไม่ใช่ฝาของมัน มันคือฝาของ b f e s t a ที่ออมใช้หมดแล้ว แล้วออมก็เอาฝาปั๊มมาเสียบแทน พอดีเป๊ะ ขวดใหม่เขาก็ยังเป็นที่เปิดปิดอยู่เลยอะคือมันจะบอกว่าเราขี้เกียจหรือว่ามันใช้ยากหรือยังไง คือมันต้องมาเหยาะเหยาะใส่สำลีอะอันนี้คือเราสามารถเอาสำลีมาลองแล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มแล้วก็แบบเช็ดหน้าได้เลยอย่างเงี้ย ออมก็เลยเอาหัวปั๊มของแบรนด์อื่นมาใส่กับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็โอเคช่วยลบเครื่องสำอางได้ดีเหมือนกันเวลาเช็ดสำลีแบบ2แผ่นก็คือเกลี้ยงแล้วทั่วหน้าแล้วนะคะ มีความอ่อนโยนเช็ดเกลี้ยงล้างออกง่าย คือเมื่อก่อนนะจริงๆออมก็ใช้ Bifesta มาตลอดนะคะ แต่หลังจากที่ตัวเนี้ยมันซื้อ1แถม1แล้วออมเทียบราคาแล้วคุณภาพพอๆกัน ตัวเนี้ยถูกกว่าประมาณครึ่งหนึ่งออมก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะคะ ต่อมาที่โฟมล้างหน้านะคะ นี่ซื้อ1แถม1ที่วัตสันเหมือนกัน คือจริงๆอะโฟมล้างหน้าออมจะไม่ค่อยซีเรียสมากนะคะ แค่จะเน้นว่าให้มันล้างแล้วไม่แบบผิว เอียดหลังจากที่เราล้างออกไปแล้วอะคือออมจะไม่ชอบความแห้งตึงเอียดอาร์ตแบบรู้สึกสะอาดมากอย่างนั้นออมไม่ชอบนะคะเพราะว่าออมเป็นคนหน้าแห้งใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เห็นรีวิวตัวนี้ว่าล้างออกแล้วแบบไม่เอียดไม่ปื๊ดก็เลยไปซื้อมานะคะแล้วพอดีไปเจอโปรซื้อ1แถม1ก็เลยลองเอามา2สูตรนะคะ Dove สูตรสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะเป็นสูตรสำหรับผิวแพ้ง่ายผิวนุ่มเด้งก็คือใช้แล้วอ่อนโยนฟองเยอะไม่แพ้กลิ่นหอมโอเคนะคะเขาบอกว่าผสมเซรั่มบำรุงอะไรด้วยสักอย่างส่วน Dove สูตรสีชมพูนี้ต่างกันที่เขาเป็นสูตรผิวออร่าข้างในมันจะมีเม็ดสครับเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆแบบเจือจางด้วยนะคือแบบบีบมาทีนึงอ่ะมันจะมีเม็ดอยู่แบบไม่กี่เม็ดหรอกก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเบาๆนะคะตอนล้างถ้าใครชอบความสครับอ่ะก็น่าจะชอบตัวนี้มากกว่าแล้วก็ผลลัพธ์ตัวนี้ให้ความกระจ่างใสมากกว่าตัวสีฟ้าโฟมล้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นของ Sulwhasoo Time Treasure Extra Creamy Cleansing Foam นะคะตัวนี้ กลิ่นแบบโสมมาก ถ้าใครชอบอ่ะก็คือจะรู้สึกแบบผ่อนคลายสมุนไพร แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะข้ามไปก็ได้เพราะว่ากลิ่นมันแรงมากจริง แล้วก็ใช้นิดเดียวฟองเยอะมาก เนื้อมันจะแบบนุ่มๆ ฟองเยอะๆ ความรู้สึกก็ไม่แห้งตึงเหมือนกันสะอาดดี แล้วก็ตัวนี้มันเป็นสูตรสำหรับดูแลพวกริ้วรอยอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าก็มันเป็นโฟมล้างหน้านะมันก็ไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นเพราะมันอยู่บนหน้าเราแค่แป๊บเดียว ต่อมาเป็นสครับกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นของ St.Ives สูตร Blemish Control แบรนด์นี้เอาจริงออมก็ซื้อตามรีวิวเหมือนกันสครับเขามีหลายสูตรมากราคา 229 บาท คือต้องไปหาอ่านรีวิวเอาอะว่าสภาพผิวเราเหมาะกับสูตรไหนของเขา ทีนี้ออมก็ไปอ่านรีวิวมาก็เจอว่าสูตรนี้มันช่วยเรื่องพวกสิวผดสิวอุดตันได้ดีนะคะ ก็เลยลองเป็นสูตรนี้มา ก็ดีจริงๆ แต่ตัวนี้เม็ดสครับเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็หยาบนะคะ เนื้อเขาก็เข้มข้นมาก ถ้าเกิดใครผิวบอบบางแพ้ง่ายอย่างออม แล้วแบบอยากจะใช้ออมก็แนะนำแบบวิธีส่วนตัวก็คือพอบีบมาแล้วอะทาลงไปทั่วหน้าเริ่มวนๆอะมันจะมีความหยาบบาดหน้าเรานิดนึง เราก็ต้องแบบแตะน้ำมาวนๆให้มันเหลวลงอ่ะให้ความเข้มข้นมันจางลงนะคะ มันก็จะแบบลื่นๆขึ้น ทีนี้มันก็จะสครับได้ง่ายขึ้น เราก็ต้องแบบถูเบาๆด้วยนะคะ เพื่อรักษาผิวของเราไม่ให้แหกไปมากกว่านี้ แล้วหลังจากใช้ตัวนี้นะ Skincare ที่ลงหลังจากนั้นน่ะมันซึมเข้าผิวไวกว่าเดิมแบบมาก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 อ่ะก็คือดีสำหรับคนที่ใช้ Skincare ต่างๆ เยอะแยะมากมายแล้วไม่เห็นผล บางทีอ่ะหน้าเรามันก็อาจจะมีสิ่งสกปรกหรือว่าแบบฝุ่นที่แบบมาคอยอุดตันแล้วเราแบบล้างออกยังไงก็ล้างไม่เกลี้ยงอ่ะลองสครับออกดูเผื่อ Skincare ที่ใช้อยู่เนี่ยจะแสดงประสิทธิภาพให้เราเห็นมากขึ้นนะคะ ต่อไปอันนี้ไม่เกี่ยวกับผิวนะคะ แต่ว่าเกี่ยวกับดวงตาของเรา น้ำยาล้างตาของ OPSAR นะ ตัวนี้คือเป็นยาเลยนะคะ ขายตามร้านขายยาทั่วไป ราคาแบบไม่แพงเลย 20 30 40 บาทประมาณนี้ เอาไว้ทำความสะอาดตาจริงๆอย่างวันไหนที่แต่งหน้าจัดๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบเคืองตาคันตา วันนั้นออมจะกลับมาใช้ตัวนี้นะคะ วิธีใช้ก็คือเขาจะมีถ้วยแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็เทลงไปแค่แบบแค่ตรงนี้เอง เทลงไปปุ๊บแล้วก็ ครอบไว้ที่ตาแบบเนี้ยแล้วก็ เงยหน้าขึ้นไปประมาณ 5-10 วิอะกระพริบกระพริบตากรอกตาไปมาแล้วก็เอาลงมาทีเนี้ยมันจะเห็นเลยว่ามีฝุ่นหรือว่าแบบเป็นผุยผงอะไรเล็กๆเล็กๆอะหลุดออกมาเต็มเลยที่น้ำยาล้างตาคือมันก็จะช่วยล้างตาเราในขั้น advance ขึ้นไปอีกกว่าการล้างด้วยน้ำเปล่าธรรมดานะคะความรู้สึกตอนใช้มันก็จะเย็นๆเย็นแบบเย็นสบายนะคะไม่ได้เย็นแบบแสบตาอะไรขนาดนั้นต่อไปนะคะขั้นตอนสุดท้ายของการทำความสะอาดหน้าหลังจากที่โฟมล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็จะมาใช้โทนเนอร์กันค่ะโทนเนอร์ที่ออมใช้มาแบบระยะยาวนะก็คือจะเป็นตัวนี้เลย Neutrogena นะคะเป็นสูตร alcohol-free toner ดีสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายแพ้แอลกอฮอล์รู้สึกว่าใช้โทนเนอร์ทั่วไปเช็ดแล้วมันจะแบบผิวแห้งวาบอะเนื่องจากแอลกอฮอล์มันจะดูดความชุ่มชื้นของผิวเราไปนะคะแต่สำหรับตัวนี้ไม่เป็นคือออมใช้ได้แล้วมันให้ความรู้สึกแบบว่าเช็ดขั้นตอนสุดท้ายเพื่อความสะอาดหมดจดจริงๆอะหลังเช็ดมันจะมีแบบผงผงติดตามสำลีเต็มเลยบางทีมันไม่ใช่เมคอัพที่ตกค้างด้วยนะมันคือพวกเศษฝุ่นตามผ้าขนหนูที่เราเอามาซับหน้าคือบางทีเราเช็ดเครื่องสำอางสะอาดหมดจดแล้วเห็นว่าที่สำลีไม่มีอะไรแล้วอะแต่พอแบบเอาผ้าขนหนูมาเช็ดหน้าปุ๊บแล้วเช็ดด้วยโทนเนอร์ต่อคือแบบเห็นเลยว่าโอ้ฝุ่นเยอะเลยจ้ะถ้าเราไปลง skincare ต่อเลยอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสแบบเกิดเป็นสิวได้เพราะว่ามันยังมีสิ่งตกค้างอยู่บนผิวหน้าเรานะก็แนะนำตัวนี้อ่อนโยนราคาไม่แพงนะคะ100-200ประมาณเนี้ยเหมาะกับคนที่แบบอยากจะลองเริ่มต้นใช้โทนเนอร์ดูก็ลองตัวนี้ดูก็ได้ค่ะต่อมานะคะอันนี้คือแบบเรียกได้ว่าเป็นลูกรักช่วงนี้ก็ว่าได้เพราะว่าใช้บ่อยนะใช้ทุกวันจริงๆนะคะ Origins นะคะ Mega Mushroom หรือว่าสูตรเห็ดเป็น Soothing Treatment Lotion เขาจะช่วยแบบว่า 1 คือให้ความชุ่มชื้น 2 คือมันช่วยปลอบประโลมผิวที่แบบแดงแห้งลอกอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบความแดงมันลดลงไปช่วยให้ผิวมันแข็งแรงขึ้นในระยะยาวนะคะกลิ่นก็คือเป็นเห็ดอะแต่ตัวนี้ราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ 1,800 มั้งแต่ว่าออมได้ซื้อช่วงลดก็เหลือประมาณ 1,600 วิธีใช้นะคะใช้ได้2แบบตัวนี้ก็คือ 1 ใช้เป็นเหมือนโทนเนอร์ได้เลยเหยาะใส่สำลีแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดหรือแบบที่2คือเหยาะใส่มือปุ๊บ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 แล้วก็ตบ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 แทนน้ำตบได้เลยนะคะแล้วแต่ว่าชอบวิธีไหนแต่ส่วนตัวออมที่ใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นเหยาะใส่สำลีเพราะรู้สึกว่ามันแบบคั่วหน้ากว่าอะไรเงี้ยส่วนตัวนี้เป็น Scar Care นะคะเอาไว้ลดพวกรอยแผลเป็นหรือว่ารอยแผลจากสิวนะตัวนี้ของแบรนด์ลาวิต้านะคะตัวนี้ดีมากคือออมได้มาตอนที่ออมเคยไปถ่ายแบบให้แบรนด์นี้นะคะแล้วเขาก็ให้เป็น gift set ของขวัญมาบางตัวก็ได้ใช้บางตัวก็ไม่ได้ใช้ซึ่งออมมาหยิบตัวนี้มาลองใช้แล้วมันแบบดีมากคือเวลาเราเป็นสิวแล้วเราไปบีบสิวอ่ะมันก็จะเป็นแผลแบบเลือดออกอ่ะแผลที่เป็นสะเก็ดอ่ะแล้วคือพอแผลมันแห้งปุ๊บอ่ะเราทาตัวนี้เข้าไปนะแต้มไว้เช้าเย็นเช้าเย็น3วันเท่านั้นสะเก็ดหลุดออกไปคือแบบผิวมันเนียนคือมันจะไม่มีรอยว่าเราอ่ะเคยเป็นสิวตรงนี้เหรอไม่มีรอยเลยนะคะไม่มีแม้กระทั่งแบบรอยแดงจ จางอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย เพราะหลักๆอะ scar care เขาจะแบบเน้นช่วยเรื่องรอยแผลเป็นอะไรที่มันเป็นแผลเป็นแล้วนึกออกไหมแต่อันเนี้ยเอามาลองเอามาทาแผลสิวดู ซึ่งให้ผลดีเกินคาดแล้วหลังจากนั้นก็ใช้ตัวนี้มาตลอด อันเนี้ยคือหลอดที่ 2 ที่ 3 แล้วนะคะ ที่ออมสั่งซ้ำกับทางแบรนด์เขาเองจ่ายตังค์เองนะคะ ดีมากแนะนำ150 บาทไม่แพงเลย ต่อมานะคะเข้าสู่หมวดการบำรุงกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นน้ำตบนะคะของ Tony Moly Intense Care Light Essence 96.5% นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตบแบบธรรมดาทั่วไปนะคะ ตบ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 เข้าไปช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้น หน้าแบบเนียนละเอียดมากขึ้นอะไรประมาณนี้ อย่างบางวันที่ผิวเราไม่ได้มีปัญหาอะไรมากค่ะก็จะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว เขาก็ให้ความชุ่มชื้นที่โอเคเลยนะคะ เนื้อมันบางเบาจริง แต่ว่าคุณภาพการบำรุงอ่ะคือค่อนข้างแบบเข้มข้นล้ำลึกเลยแหละ ตัวนี้ชอบนะคะ ตัวนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ เพราะว่าฝากพ่อซื้อมาตอนเขาไปเที่ยวเกาหลีนะคะหิ้วมา ต่อมาเป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะ Eucerin Hyaluron Mist Spray ตัวนี้คือเห็นโฆษณาเขาแล้วก็ไปซื้อมาเลย มันค่อนข้างแตกต่างจากสเปรย์น้ำแร่ทั่วไป อันนั้นมันจะเหมือนเป็นน้ำแร่น้ำเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบฉีดเพื่อความสดชื่นเฉยๆ แต่อันนี้จะแตกต่างนะคะของ Eucerin ตัวเนี้ยฉีดไปแล้วแบบคือเราจะได้กลิ่นของความชุ่มชื้น มันไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไร แต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นแบบไฮยาลูรอนหรอหรือว่าอะไรอะคือมันไม่ใช่น้ำเปล่าแน่นอนอะฉีดไปก็จะรู้สึกชุ่มชื้นขึ้นทันทีนะเหมือนเติมน้ำให้ผิว ไม่มีเวลาทาครีมเยอะแยะมากมายก็แบบชุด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 เสร็จ ต่อมาเป็นหมวดเซรั่มกันบ้างนะคะ เซรั่มเนี่ยออมจะมีหลายตัวมากๆ เพราะว่าช่วงเนี้ยออมเน้นซื้อเป็นแบบ tester เล็กๆเล็กๆเล็กๆมาลอง ตัวนี้นะคะเป็นของ Sulwhasoo First Care Activating Serum EX ดังมาก ราคาเต็มอ่ะขนาดจริงน่าจะแบบพันปลายๆ 2,000 อะไรเงี้ยมันมีหลายขนาดแต่ว่าออมไม่รู้ไงว่ามันจะแบบถูกกับสภาพผิวเราไหมก็เลยสั่งเป็นขวดเล็กๆ แบบนี้มา 3 ขวดทดลองก่อนนะคะ ซึ่งก็โอเคเลยผิวดีขึ้นนะคะ อันเนี้ยมันเป็น first care ใช่ไหมก็คือเป็นการบำรุงขั้นแรก มันจะช่วยให้ผิวเรียบเนียน ชุ่มชื้นขึ้น เนียนละเอียดขึ้น แล้วก็จะช่วยให้การลง Skincare ตัวต่อๆไปอะประสิทธิภาพดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือจะใช้ตัวนี้เป็นตัวแรก ต่อมาตัวนี้เลยค่ะ Kiehl's Dark Spot นะคะ ตัวดังก็คือขวดใหญ่เนี่ยประมาณ 4,300 บาท แพงมาก ก็นั่นแหละก็เลยซื้อเป็นขนาดทดลองมาอีกแล้วนะคะ มาลองดูก่อนว่าโหคนพูดถึงเยอะมาก มันจะดีขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างนี้ มันเป็นเซรั่มที่เนื้อไม่หนักเลยนะคะ สามารถหยดหยดหยดแล้วก็แบบทาทั่วๆทั่วๆได้เลย แต่อย่างออมอะคือเปลืองไง ก็เลยจะใช้ลงเฉพาะจุดที่เป็นแบบฝ้ากระจุดด่างดำแผลสิวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็ช่วยให้จุดด่างดำจางลงเร็วขึ้นนะคะ เร็วกว่าสภาวะปกติที่ผิวเราเป็น แล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันก็จะเห็นผลแล้วแหละว่ารอยดำๆจุดดำๆที่มันเห็นบนหน้าชัดๆอ่ะมันจะจางลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกันเรื่องแผลสิวนะที่เราไปแกะมันแล้วเป็นแผลตัวนี้แผลสิวเอาอยู่กว่า ตัวนี้จะช่วยให้จางลงแต่ว่าใช้เวลานิดนึง ต่อมาตัวเด็ดตัวดังนะคะ Biotherm Life Plankton ตัวนี้คือออมได้ลองใช้ขนาดจริงอะซื้อขนาดไซส์ใหญ่มาเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว ลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันแพ้นะคะ ช่วงนั้นอะคือช่วงนั้นอะออมแพ้ทุกอย่าง ไม่รู้มันไปแพ้อะไรมาแล้วแบบมันอ่อนแอ มากๆใช้อะไรก็สิวขึ้นและทีนี้บังเอิญว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมาช่วงนั้นพอดีก็เลยรู้สึกว่าแบบนี่แพ้อีกแล้วเหรอวะก็เลยให้น้องสาวไปนะคะไม่ได้ใช้หยุดใช้ไปทีนี้หลังๆมาเนี้ยรู้สึกว่าหน้าแข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆแล้วนะคะก็เลยลองสั่งเป็นขนาดทดลองมาอีกแล้วดูซิว่าคราวนี้จะแพ้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดแพ้จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออันใหญ่พอเอามาลองรอบเนี้ยไม่แพ้ใช้ได้แล้วประสิทธิภาพมันคือแบบช่วยให้ผิวอะฟูขึ้นแน่นขึ้นเต็มขึ้นตื่นเช้ามาคือแบบโหยหน้าอิ่มน้ำเขาบอกว่าเวลาเราแพ้ผิวแดงอะไรเงี้ยใช้ไปปุ๊บมันจะช่วยไปปลอบประโลมผิวตื่นเช้ามาคือก็จะมีความแข็งแรงขึ้นหน้าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงนะคะออมชอบผลลัพธ์เขามากแต่อันเดียวที่ไม่ชอบเลยคือกลิ่นมันก็เลยเป็นเหตุว่าเราไม่ได้ใช้มันอย่างต่อเนื่องเพราะเราไม่ชอบกลิ่นมันเนี่ยกลิ่นดมแบบเนี้ยคือหอมกลิ่นดีดูธรรมชาติดู fresh มากแต่ว่าพอลงไปบนผิวแล้วอะมันแปลกๆอะกลิ่นมันแปลกๆแต่คือถ้าวันไหนผิวมันไม่ไหวจริงๆอะก็จะถึงจะหยิบตัวนี้มาใช้นะคะต่อไปเป็นเซรั่มของ Innisfree นะคะตัวนี้ตัวดังเหมือนกัน The Green Tea Seed Serum นะคะเป็นสารสกัดจาก Green Tea หรือว่าสูตรชาเขียวนั่นเองก็เป็นขนาดทดลองอีกแล้วเหมือนกันตัวนี้ไม่ได้ซื้อเองอันนี้น้องสาวไปซื้อของแล้วได้แถมเป็นตัวนี้มาก็เลยเอาตัวนี้มาให้ออมใช้โอเคเลยออมรู้สึกว่ามันเป็นเซรั่มที่ไม่ได้แพงมากอะเพราะปกติถ้าขึ้นชื่อว่าเซรั่มราคาก็จะแบบ 2-3,000 บาทขึ้นไปแต่ตัวเนี้ยราคาที่ไทยนะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทถ้วนถ้าร้านหิ้วก็จะ 600-700 กว่าบาทเองแค่นี้ไม่ได้ถือว่าแพงมากนะคะสรรพคุณคือช่วยความชุ่มชื้นได้ดีหน้ามีความใสขึ้นตึงขึ้นกระชับขึ้นเพราะน่าจะเป็นสูตรชาเขียวนั่นแหละมั้งมันเลยทำให้ผิวเราดูแบบ fresh อะไม่เหนื่อยไม่อ่อนล้าอะไรอย่างนี้นะคะแต่ที่ไม่ชอบอันนี้มันใส่น้ำหอมมาแบบแรงมากแต่คืออันเนี้ยผิวออกไม่ได้แพ้ไม่ได้เป็นอะไรสามารถใช้ได้นะคะต่อมานะคะเข้าสู่เซรั่มลูกรักมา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 กที่สุดนะ The Body Shop นะคะตอนนี้ The Body Shop เซรั่มออมจะมีอยู่2ตัวตัวสีเขียวนะคะเป็นลายของ Drops of Youth นะขวดสีน้ำตาลนะคะเป็น Oil of Life นะคะ2ตัวนี้ต่างกันยังไงพูดถึงตัวสีเขียวก่อนอยากให้เห็นปริมาณมากว่าตอนนี้มันแทบจะไม่เหลือแล้วนะคือมันก้นขวดมากๆแล้วยังไงไม่กล้าใช้ต่อกลัวมันหมดตัวนี้ดีมากนะคะราคา 2,300 บาทราคาเต็มนะซื้อที่ช็อปมันช่วยให้ผิวเราอะตึงขึ้นกระชับขึ้นรูขุมขนเล็กลงเพราะตัวเนี้ยเขาจะเน้นเรื่องแบบหน้าเด็กอยู่แล้วอะ Drop of Youth อะ Youth ที่แปลว่าแบบเด็กอะความยังความเยาว์วัยอะไรอย่างเงี้ยชอบมากอะเนื้อเซรั่มมันไม่ได้เหนียวนะแต่ว่ามันจะหนึบๆหน่อยเวลาทามันจะหนึบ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 แล้วแป๊บนึงมันก็จะซึมเข้าผิวแล้วออมยกให้เป็นเซรั่มของ The Best หน้าเด็กเท่าที่ออมเคยใช้นะตัวอื่นไม่นับนะคะต่อมาตัวนี้นะคะ Oil of Life เนื้อเขาจะเป็นน้ำมันแบบไม่ได้เหนียวมากนะออมจะใช้วิธีการวนๆๆๆที่มือให้มัน warm ตัวก่อนอะสักพักหนึ่งอะแล้วก็โปะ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 ลงไปบนหน้าเขาบอกว่ามันจะมีวิธีการนวดอยู่เราจะใช้นิ้วทำแบบเนี้ยค่ะเหมือนชู2นิ้วอย่างเงี้ยแต่แบบหักมาครึ่งหนึ่งให้กรามเรามันอยู่ระหว่างนิ้วลูดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่สากหน้ามันจะไม่ฝืดเพราะว่าน้ำมันมันจะมีความลื่นฟืบคือถ้าวันไหนเรามีเวลาว่างมากๆออมก็จะใช้น้ำมันตัวนี้เพราะว่าเรารู้ว่าเรามีเวลามากพอที่จะ รูดขึ้น รูดขึ้นเพื่อยกกระชับกรอบหน้าอะไรเงี้ยแล้วออมก็จะทาเน้นช่วงบริเวณใต้ตานะคะออมเอามาทาแทน eye cream เลยอะช่วงหนึ่งอะก็รู้สึกได้ว่าพวกริ้วรอยเล็กๆมันตื้นขึ้นจริงๆนะคือมันช่วยได้มากๆเลยเรื่องความชุ่มชื้นบางคนน่ะกลัวการใช้น้ำมันนะคะว่ามันจะทำให้หน้ามันซึ่งจริงๆแล้วน้ำมันน่ะสำหรับคนหน้าแห้งมันก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นถูกไหมแต่สำหรับคนหน้ามันน่ะมันก็จะช่วยเข้าไปปรับสมดุลใต้ผิวให้ผิวเราอ่ะมันไม่ผลิตน้ำมันออกมามากขึ้นก็คือใช้ได้ทั้งคนหน้าแห้งแล้วก็หน้ามันนะคะแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงหน่อย 2,690 บาทต่อมานะคะเป็นตัววิตามินซีเซรั่มนะอันนี้เป็นของ Oriental Princess นะคะตัวนี้เขาเป็นสูตรที่ออกมาใหม่ล่าสุดNatural Power C Miracle Brightening Complex เฮ้ยชื่อยาวมากอะเป็นสูตรที่มันเขียนว่า 100% pure วิตามินซี 10% อะจะบอกว่าวิตามินซีของ Oriental ออมใช้มาต่อเนื่องนานมากๆนะคะแต่ไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัว Boosting Serum ที่ราคา 400 กว่าบาทตัวนี้เดี๋ยวโชว์รูปตัวนี้นะคะตัวนั้นน่ะดีมากทีนี้พอมันออกตัวนี้มาอันเนี้ยราคาเป็น2เท่าของตัวนั้นนะอันเนี้ย800กว่าบาทแต่ว่ามันเป็นสูตรใหม่ที่เขาเพิ่มวิตามินซีให้เข้มข้นกว่าเดิมก็ลองซื้อมาใช้ดูปรากฏว่าผลลัพธ์ออมว่าพอๆกันนะคะ2ตัวตื่นขึ้นมาหน้า bright หน้ากระจ่างใสแต่ว่าน้ำหอมค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะกลิ่นแบบกลิ่นส้มๆกลิ่นวิตามินซีก็จะแบบว่า ฟุ้งเลยอะแล้วในเมื่อคุณภาพ2ตัวมันพอๆกันแล้วราคาตัวเดิมอะมันถูกกว่าออมก็เลยขอเลือกเป็นตัวเดิมนะคะซึ่งตอนนี้มันหมดออมก็จะใช้ตัวนี้ให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับไปซื้อตัวเดิมแล้ว texture ของตัวเซรั่มอะออมก็ชอบตัวเก่ามากกว่าอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นเนื้อแบบโลชั่นบางๆเบาๆสีขาวทาแล้วก็แบบซึมวาบเข้าไปแต่ตัวนี้เนื้อมันจะแบบมันๆอะหยดลงมามันจะเป็นเนื้อใสๆข้นๆลื่นๆมันๆทาแล้วมันรู้สึกแบบกองๆอะไม่ชอบรู้สึกว่าชอบตัวเก่ามากกว่าถัดมาเป็นหมวด eye cream บ้างนะคะก่อนหน้านี้ออมใช้เป็นตัวนี้เป็นของ Eucerin นะคะ Eucerin White Therapy Clinical Eye Serum เขาไม่ใช่ eye cream แต่เขาเป็นแบบเนื้อเซรั่มที่แบบบางๆเบาๆอันนี้มันหมดแล้วอะนี่เนื้อมันจะแบบบางๆ เบาๆ อันนี้มันเป็นสูตร White Therapy ใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใส ช่วยให้แพนด้าเราอะมีความคล้ำน้อยลง และผลลัพธ์ที่ได้ลองใช้นะคะ ช่วงแรกๆ ใต้ตาหายคล้ำขึ้นจริงๆ ช่วยได้นิดนึง แต่พอเริ่มใช้มาสักพักหนึ่งระยะยาว มันก็ไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะ มันเหมือนใต้ตาเรามันชินไปแล้วมั้ง แล้วเนื้อมันก็ค่อนข้างซึมเข้าผิวได้เร็วอะบางเบานะคะ ใต้ตาแห้งมากๆแบบออมอะเอาไม่อยู่ แต่ว่าราคาค่อนข้างสูง ราคาเต็มมัน1,150มั้งประมาณเนี้ย เราก็เลยใช้มันต่อให้หมดนะคะ เพราะว่าระหว่างที่ใช้ตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ไปเจอ eye cream ตัวอื่นที่แบบถูกและดีหรือว่าอะไรที่มันจะต้องซื้อมาลองอะ่ะก็เลยใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนตัวเนี้ยหมดแล้ว แล้วทีนี้ก็ได้เจอกับตัวนี้พอดีนะคะ เป็นของ AHC เป็นแบรนด์มาจากทางฝั่งเกาหลีนะคะ AHC The Pure Real Eye Cream for Face มันมีคำว่า for face ก็หมายความว่ามันเป็น eye cream ที่สามารถทาได้ทั้งหน้านั่นเองออมก็ยังงงๆอยู่นะจุดนี้นะคะ หลักๆเนี่ยเขาจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นแล้วก็ริ้วรอยนะคะ เนื้อเป็นเนื้อครีมเลย เนื้อครีมแบบนุ่ มๆนวลๆรู้สึกมันเข้าไปเติมเต็มผิวใต้ตาเราอะได้ดีกว่าให้ความชุ่มชื้นมากกว่า ราคาก็ไม่ได้แรงมากประมาณ 500-600 บาท และความพีคคือหลังจากที่ Eucerin หมดอะออมก็แกะตัวเนี้ยมาใช้ใช่ป่ะพอตื่นเช้ามาแฟนออมถามว่าวันนี้นอนเยอะเหรอคือแบบทำไมมันดูสดชื่นทำไมตาดูแบบแป๋วๆอะไรเงี้ยเอาว่าจริงเหรอเอาดีๆแบบพูดจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็งงเว้ยว่าแบบทำไมต้องตื่นเต้นบอกว่าเนี่ยเมื่อวานเปลี่ยน eye cream ก็คือมันเห็นได้ชัดขนาดนั้นเลยเหรอวะก็ยังงงๆอยู่แต่ว่าหลังจากที่ลองใช้มาก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นข้อเสียของตัวนี้นะก็แนะนำเพราะว่ามันช่วยเรื่องความชุ่มชื้นแล้วก็ตามันแบบตื่นอะไม่ล้าไม่เพลียตาดูแบบสดใสตื่นมาแล้วแบบน่าจะผิวกระชับขึ้นมั้งประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นหมวด moisturizer กันบ้างค่ะ เป็นกระปุกแบบนี้นะคะ เริ่มที่ตัวแรกกันก่อน Clinique นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวดังอีกตัวหนึ่งนั่นแหละเป็น Moisture Surge นะเขามีความอ่อนโยนอ่อนละมุนมาก เนื้อครีมก็แบบมันจะเป็นเจลๆอะค่ะหยุ่นๆทาไปแล้วก็จะแบบลื่นๆผิวก็จะมีความแบบชุ่มชื้นอะไรเงี้ยตัวนี้ไม่ได้มีอะไรมากแต่แค่แบบว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีนะคะ กระปุกใหญ่มากราคาเท่าไหร่ไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้ซื้อเองอันนี้เอาของน้องมาใช้กลิ่นแบบไม่มีน้ำหอมเลยอะ่ะก็สำหรับคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายหน้าแห้งก็ลองตัวนี้ดูได้นะคะ ตัวนี้คืออ่อนโยนมากจริง แล้วก็ช่วยความชุ่มชื้นได้ดีมากจริงค่ะ ต่อมานะคะเป็นครีมของ The Face Shop เยวาดัมนะคะ อันนี้จะเน้นเรื่องความชุ่มชื้นแล้วก็ริ้วรอยนะเยวาดัม Heaven Grade Ginseng Regenerating Cream นะคะ ซึ่งตอนไปซื้ออ่ะเขาบอกเขาว่าหน้าแห้ง ตอนแรกจะไปซื้อตัวเซรั่มแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดหน้าแห้งมากๆแนะนำให้ใช้เป็นครีมดีกว่า ก็เลยซื้อเป็นแบบครีมมา นี่นะคะ ควักไปเยอะพอสมควรแล้วประมาณครึ่งกระปุกแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเนื้อเขาเข้มข้นมาก rich มาก คือออมอะได้ลองใช้มาสักพักหนึ่งแหละ 2-3 วันแรกที่ใช้คือแบบผิวดีมาก คนหน้าแห้งน่าจะชอบมากๆอะคือแบบมันช่วยให้ผิวอิ่มฟู ชุ่มชื้นขึ้นมากๆ หน้าดูแบบ glow glow ฉ่ำวาว ดูสุขภาพดีอะแล้วหน้ามันก็แบบเรียบเนียนขึ้นมากๆนะคะ แต่ทีนี้หลังจากที่ใช้ต่อเนื่องกันติดๆกันหลายๆวัน สิวขึ้น ลองหยุดใช้ดู สิวหาย เสร็จหน้าฉันแห้งฉันต้องการการบำรุงฉันก็เอาตัวนี้กลับมาใช้อีกใช้โอ้ผิวดี 2-3 วัน 4 วัน 5 วัน 6 วัน สิวขึ้น คือไม่รู้ว่าเนื้อครีมมันหนักไปเข้มข้นไปจนแบบมันใช้ทุกวันไม่ได้เหรอวะ วิธีการใช้ของออมก็คือใช้แล้วหยุดใช้แล้วหยุดใช้สลับกับตัวอื่นนะคะ ไม่สามารถใช้ตัวนี้ต่อเนื่องกันนานๆได้ เพราะว่ามันน่าจะเข้มข้นสารมันน่าจะแบบบำรุงผิวเราเยอะเกินไปหรอยังไงก็ไม่รู้สิวขึ้นนะคะ แต่ว่าวันไหนที่แบบหน้าแห้งมากไม่ไหวแล้ว หยิบตัวนี้มาใช้ก็คือแบบเลิศรู้เรื่องตื่นเช้ามาคือดีมาก ต่อไปนะคะ มันไม่ได้เป็นเชิงมอยเจอไรเซอร์แต่ว่าจะเป็นมาสก์นะคะ น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว Laneige Water Sleeping Mask นะคะ ตัวนี้ใช้มา 2-3 กระปุกแล้ว คือมันช่วยเติมน้ำให้ผิว อันนี้คือคำจำกัดความของมันแบบโดยง่ายๆเลยนะ ตื่นมาก็คือชุ่มน้ำอิ่มน้ำ เนื้อเขาจะเป็นเจลๆแบบนี้สีขาวๆฟ้าๆ เนื้อบางเบามาก เวลาใช้แล้วก็แบบถูๆแล้วก็ตบๆๆๆแต่ว่าอันเนี้ยน้ำหอมคือแรงมากเหมือนกัน ใครที่sensitive กับน้ำหอมก็ลองดูก่อนค่ะ ว่าแบบสามารถไหมแต่ว่าในเรื่องของการบำรุงอ่ะก็คือโอเคเลย ต่อมานะคะเป็น lip care บำรุงริมฝีปากนะคะมันก็จะใช้อยู่ 3 ตัว Eucerin Lip Active ตัวเนี้ยคือมันบำรุงริมฝีปากเราได้อย่างเข้มข้น ชุ่มชื้นและยาวนาน ไม่มีสีไม่มีกลิ่น คือแบบบำรุงเน้นๆเลย ราคาประมาณ 259 บาทประมาณเนี้ย อันเนี้ยแท่งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้ ซื้อต่อมาหลายแท่งแล้วนะคะ ต่อมานะคะลิปที่ออมเอาไว้บำรุงช่วงกลางคืนก่อนนอนนะ ก็จะเป็นนี่นะคะ Laneige Lip Sleeping Mask เนี่ยเนื้อค่อนข้างเข้มข้นเลยเพราะว่าเขาเป็น lip mask นะคะ ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยเราก็ต้องควักมาค่อนข้างเยอะหน่อย ทาทาทาตื่นมาปากก็จะนุ่มชุ่มชื้น แต่อันนี้จะมีความหนักหน่อยเหนียวหน่อย มันหน่อย แล้วก็บางวันเนี่ยออมก็ใช้น้อยๆ เอามาบำรุงตอนเช้าได้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ว่าใช้ได้เฉพาะตอนกลางคืนนะ สุดท้ายของลิปมันนะคะ lip glow จาก Dior นะคะ ตัวเนี้ยอยากได้มาประมาณ 5 ปีแล้ว แต่เราก็แบบทำใจไม่ได้ว่าลิปมันอะไรวะพันกว่าบาทเลยเหรอ แต่ก็ช่วงที่เราพอจะมีทุนทรัพย์ขึ้นมาบ้างเนี่ย เราก็เลยแบบโอเคซื้อ ซึ่งก็แบบไม่ผิดหวังนะออมก็ชอบมากนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 001 นะคะ สี original ที่เขาออกมาตอนแรกเลย เป็นสีชมพูอ่อนๆ ความโดดเด่นของมันก็คือ เวลาทาแล้วอะแต่ละคนจะได้สีไม่เหมือนกัน เพราะว่าเขาจะมีการปรับสีตามอุณหภูมิร่างกายของแต่ละคนเนี่ย ซึ่งวันนี้ออมก็ใช้ตัวนี้ที่เราอัดคลิปเนี่ยนะคะ คือน่าจะดูแบบปากระเรื่อทาอะไรอะทาลิปหรือเปล่าเหมือนไม่ได้ทาเลยหรือว่าแบบสีปากเราเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างยาวนาน จริงๆ อันนี้ไปอยู่ในหมวด makeup ก็ได้นะ แต่ว่าในเมื่อมันบำรุงได้ดีนะคะ ก็จะเอามาอยู่ในหมวด Skincare ด้วย ต่อมานะคะ กันแดดกันบ้าง เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ Anessa นะ จริงๆ ขวดที่เขาแบบดังมากๆเป็น signature เขาก็จะเป็นขวดสีทองนะคะ แต่อันเนี้ยเนื่องจากเรามีความแพ้ง่าย ไม่ชอบอะไรที่เป็นแอลกอฮอล์ก็เลยเลือกเป็นสูตรนี้มานะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตร My Milk นะคะ เป็นสูตรน้ำนม for sensitive skin SPF 50บวก PA 4บวก แต่ว่าเนื่องจากมันไม่มีแอลกอฮอล์ มันก็เลยทำให้เวลาทาเนื้อมันจะมีความมันๆนิดนึงอยู่บนผิว ใครผิวมันนะอาจจะไม่ชอบ ซึ่งออมผิวแห้งเอง ออมยังไม่ชอบเลย <laughs> รู้สึกว่ามันมีความมันเกินไปอะถ้าเกิดทากันแดดอยู่บ้านเฉยๆอะมันจะรู้สึกไม่สบายผิวเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเราต้องแต่งหน้าต่อได้ทาแป้งต่อแน่ๆอะไรเงี้ย ก็จะใช้เป็นตัวนี้ได้นะ เพื่อแบบประสิทธิภาพในการกันแดดนะคะ ต่อมานะคะกันแดดอีกตัวหนึ่งของ Village Eleven Factory นะคะ SPF 50บวก PA 4บวกเหมือนกัน ออมชอบลงตัวเนี้ยก่อนแต่งหน้า เนื้อเขาจะแบบเป็นสีขาวนะแต่อมชมพูนิดๆ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาทำหน้าที่เป็น base makeup ด้วย คือจะช่วยปรับผิวเราให้ดูแบบ bright ขึ้นสว่างขึ้น แต่มันไม่วอกนะดูดิ ลองทั้งกับมือลองทั้งกับหน้า ก็ไม่วอกอะ่ะ แล้วก็มันช่วยให้เครื่องสำอางติดทนมากขึ้น โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Skincare ช่วงปลายปี 2018 นี้นะคะ ขอบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่มีการสปอนเซอร์จ้างพูดใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่อาจจะมีบางอย่างที่ออมไม่ได้ซื้อมาเองก็คือทางแบรนด์เขาส่งมาให้นะคะ ซึ่งถ้าอันที่เขาส่งมาแล้วออมไม่ได้ใช้จริงไม่ได้ชอบมันจะไม่ได้มาอยู่ในคลิปนี้แน่นอนนะ อันนี้คือเลือกมาแล้วจริง ๆ ว่าเป็นอันที่ออมใช้ประจำนะคะ แต่ว่าออมไม่ได้ใช้ทุกตัวเนี่ยทั้งหมดในทุกๆวันนึกออกไหมคะ คือบางวันเนี่ยเรามีปัญหาผิวแบบไหนเราก็จะหยิบตัวนั้นมาใช้หยิบตัวนี้มาใช้หรือบางวันแค่มันอยู่ใกล้มือก็หยิบมาใช้ คือมันก็มีปัจจัยหลายอย่างที่เราจะเลือกใช้มันแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ใครดูแล้วถูกใจอันไหนสนใจอันไหนก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดู ถ้าออมพูดว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ไปหาข้อมูลดูรีวิวดูก่อนเพราะว่าสภาพผิวแต่ละคนอะไม่เหมือนกัน ออมใช้แล้วดีคนอื่นอาจจะไม่ดีก็ได้สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจจะยาวหน่อยแต่ว่าทุกอย่างอะอยากบอกจริงๆ เพราะว่ามีน้องๆใน IG ถามมาเยอะมากนะคะ ว่าพี่ใช้อะไรคะพี่ใช้อะไรคะพี่ใช้อะไรคะแล้วแบบจะตอบทั้งหมดทีเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่หมดไงมันก็ไม่ได้ก็คือคลิปเนี้ยคือตั้งใจทำจริงๆนะ เอามาบอกแบบละเอียดทุกตัว ถ้าตัวไหนออมบอกรายละเอียดได้ไม่ครบก็ขอโทษด้วยนะคะ มีอะไรคอมเมนต์ถามไว้ได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ